เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่เกม
เฮ้ยพี่เติร์ stick อัน
กูเปิดคลิปอยู
stick อั่น stick อัน
กูเปิดคลิปอยู่
stick อัน
ไม่มึงไปไกลๆก่อนจะเปิดคลิป <laughs> เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่เกม Minecraft ในซีรีส์ <coughs> Take 3เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ Take 4 Take 4เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่เกม Minecraft ในซีรีส์ Survival EP ที่ 1 ของพวกเรานะครับผม <laughs> อย่ามาอยู่ด้านหลังกู อย่าอยู่ด้านหลังกูไม่มึงไปช่วยประกรณ์หาทำงานก่อน <laughs> ไปจะเปิดคลิปนะครับก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft ในซีรีส์ Survival EP 1 ของเรานะครับผมซึ่งวันนี้นะเราจะ ทำการ <laughs> ไอ้ตากูไม่มีสมาธินะครับวันนี้พวกเราจะมาเอาชีวิตรอดกันใน EP ที่ 1 นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยเมื่อใครมันทำทางเข้าอย่างงี้ไว้ทำดีๆไม่เป็นหรือไงวะสรุปแล้วประกรณ์มีหน้าที่นี่ใช่ไหมหาไม้ใช่ไหมตัก
ก็อานี้เป็นผู้บ่าวสมัคร
มันฟังที่กูพูดไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ก่อน
คำวิ่งเดียวอยู่ด้านบน
เอาไว้ทำเหี้ยอะไรด้านบน
นี่มานี่มานี่ โอเคขวา สวยงามขอไปเอาน้องหมาแบบกระดูกยังอยู่นะครับโอเคกระดูกมี2อัน pumpkin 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 ใครเอาไหม pumpkin
เอาดิเอาไปทำโกเลม
ไม่เป็นไรถึงมึงไม่เอากูก็เอา <laughs> ถามไปงั้นแหละเอานี่ไงน้องหมาบอกบอก
คงไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่
เชี่ยแล้วไอ้สัตว์เอากระดูกมาให้น้องบอกบอก
ใครคือน้องบอกบอก
หมา
แมวอ่ะ
หมาไอ้สัตว์
โอ้โอ้โอ้เหี้ยซอมบี้วะไอ้สัตว์
เออตีกูทำไมเนี่ยตา
กูจะตายแล้วปะก่อน ฝากของกูด้วยทุกคน
อย่าตายนะน้อง
กูจะอาบัตทุกคำอัปราสิงละ
ไม่มึงหาบ้านไม่เจอนะกูบอกก่อน
จริงเหรอ ไม่อยากตายแล้วทำไงดี
ว้ายเมื่อกี้ผมแทะนิ้วเล่นเฉยพี่
มันมีเอาไปแอบกินด้วย
ผมแทะนิ้วเฉย
มาพี่เตอร์ตัก
นิ้วมันสกปรกพี่
พี่เตอร์ตัก
ไอ้เหี้ย
เล็บมันยาวเลยก็
นิ้วสกปรก
แทะ
ไอ้ทางรู้ไหมเมื่อกี้พระกรทำอะไร
ทำอะไร
มันฉกเนื้อในเตากูไปแค่
กูหลุด
หนี
ไม่
หมาน้อย เฮ้ยจุงได้ เฮ้ยจุงได้จริง โอ้สวยเลยไปงั้นหาที่ทำเลเลย ไม่ต้องรอแล้วไม่แล้วมึงไปได้เชือกมาจากไหนอะอ๋อไอ้นักท่องเที่ยวเหรอ
เออ
ก่อนจัดการดีนะ
ไอ้เหี้ยกัน
ไม่ต้องสืบ
เอ้า
กำลังจะถามเลยว่านักท่องเที่ยวไปไหน
ทำไมทำไมวะมันจ้องหน้า
ยังเลาะน้ำเลยพี่
เออล้อน้ำมาได้ล้อน้ำมาได้ล้อน้ำมาจะเจอพี่
เขาอยู่ตรงลาวาทุกคนอยู่ไหนอ่ะ
แบบ ลาวานี่ตรงไหนวะ โอ้ยเหี้ย
ที่หายแล้วผมลง
กูว่าแถวเราก็ไม่มีลาวานะ
ซอมบี้บรรพบุรุษ เออใช่
creeper มันก็อย่าเสลอเดินมาแถวนี้ได้ป่ะกูขอร้องละ
กูตายนะพูดตรงๆ ไม่กูไม่ตายกูแค่รอดตาย
ผมหาไม่เจอเลยพี่ปักคอเชื้อเลยพี่
ปักไว้พี่ปักไว้เดินล้อมาเรื่อยๆเลยล้อมาอีกล้อมาอีกถึงเวลาแล้วนี่ไงได้แล้วไอ้น้อง สุดยอดมานี่มาน้องหมา เฮชนี่ตบแล้วถอย ไอ้ตั๊กนี่ไม่ตอนนี้ประกรณ์มึงเจอนี่ยังป่าไม้ขาวอะ
เจอแล้วพี่
เจอแล้วใช่ไหม
ออมเห็นชื่อพี่ละ
เออนี่มาเฮ้ยฝนหยุดตกแล้วสุดยอดเลยประกรณ์ล่อ creeper มาดิ
คนหากูคนเดียวไอ้เหี้ย
ตักระวัง
เฮ้ยเฮ้ย
ตัก ประกรณ์น้อง
เหี้ย
พี่จำได้ว่าเนื้อแกะพี่มี3ชิ้นนะ
ฆ่าตัวเดียวไม่ใช่เหรอพี่มันก็ drop ข้างเดียวเลยครับ
ไม่พี่จะบอกว่าพี่เอาเข้าเตาไป3ชิ้นทำไมเหลือชิ้นเดียว
หมาพี่มันหิวข้าวพี่ มันนายพี่ดูหน้ามันด้วย
สองรอบไปนะ กู อุตส่าห์ไปหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง กูโดนมึงแย่งไป2รอบเลยเฮ้ยทำไมเยอะอย่างเงี้ยเฮ้ยใครเรียกมาวะไม่เป็นไรพี่เต๋อเอง เฮ้ยแล้วใครตีกู รอดตาย อย่าไอ้เชี่ยโอ้
โอ้โหสามว่า
นะครับถึงเวลาที่เราจะทุบเตียงไปเลยมึงเป็นหน่วยนี่
ไป
ฮึบ
ย้ายถิ่นฐานนี่คือเอากล่องคราฟไปด้วยนะ
เอาไปด้วยเอาไปได้เอาไปหมดเลยเดี๋ยวลืมหมากู มานี่ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเผลอเอาไก่ชิ้นสุดท้ายของกูไปให้หมาแล้วไอ้เหี้ย เมื่อก่อนเพื่อนเราต้องผ่าท้องหมาจริงๆอะ
ไม่ใครมีโครงกระดูกไหมครับเนี่ย
มีพี่มีทำไมมึงจะเอาทำอะไร
เอาไปแทนเล่นพี่
ต่อไปยังไง
<laughs> กูนึกว่าไปให้หมาอันเดียวน่าจะพอพี่คิดว่า ลองก่อนลองก่อน
เหี้ย
ลองก่อน ไม่ลองก่อน
แถวเนี้ย
ได้ไหม อีกอันนี้อัน จะสร้างตรงกลางน้ำใช่ไหม
ไม่แน่
ไม่พูดถึงอะถ้าจะสร้างอะได้นะเดี๋ยวทำสะพานไปให้มึงจะสร้างเองไหมล่ะกูจะได้ไปหาไม้
ไม่ เอ้ยเดี๋ยว ได้เดี๋ยวสร้างเอง
โอเค
นึกสภาพบ้านออกแล้วอยากได้บ้านแบบตกปลามาแบบ fisherman
ไม่ เอานี่ไปกูมีพื้นไม้อยู่พี่ต้องรีบกลับบ้านว่ะ
เนี่ยไปทางนี้ใส่มันจะเช้าแล้ว
สงสัยน้องๆกำลังรอคอยพี่อยู่
จะรู้ไหมทำไม
จากที่กูฟังพวกมึงเล่าแล้วก็รายชื่อที่ขึ้นมาเนี่ยกูเริ่มจะอยากจะแฮชแท็กแล้วว่าบ้านไม่ใช่ safe zone
ไอ้ตั๊ก
จะตายจะตายปะกรณ์จะตาย ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยปะกรณ์ไอ้สัตว์
กูดึงไม่ขึ้นกูดึงไม่ขึ้น
ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย
กูดึงไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงดึงขึ้นมาได้อย่างนี้ดิวะไอ้เหี้ย
ไอ้ตั๊กมึงเล่นอะ
ไอ้เติ้งรู้เลย ตั๊กเหลือ
ไรเนี่ย
ครึ่งหัวใจ
เอ้ยทำไมพี่เอ้ย เอ๊ะทำไมมันมีร่องรอยของการตัดไม้ด้วยวะใครมาตัดไว้อะ
พี่ถามอย่างนี้ผมกลัวนะ
อ๋อไอสัตว์กูเดินกลับมาทางเดิมโทษทีโทษที
เต็มเยอะ
กูเดินกลับมาทางเดิมน้องโทษโทษโทษต้นไหน
อย่าตาต้นไม้โอเอซิสต้นไม้แห่งชีวิต
ปาก
เอ้ยเออต้นนั้นกำลังจะบอกว่าให้เหลือไว้
เหลือได้ไหมเฮีย
เออ
สวยจะตาย
มอนเกิดเต็ม
เอาไอ้เหี้ยมึงก็ปักท็อตให้ดิ ไอ้เหี้ยเออเฮ้ย มีฝีมือแต่ไม่มีสมองอยู่ด้วยกันได้ไงวะเนี่ย ไม่น่าอยู่ได้เลยไอ้เหี้ยจบกัน
ไม่มีทอช
มึงก็เรียกกูสิ
เขาเรียกแล้วไม่
พี่ชายมึงอยู่นี่เนี่ย ไม่ว่าแต่กูอยู่ไหน <laughs> กูอยู่ไหนหาทางกลับบ้านไม่เจอนะโชคชะตาโดนบันดาลให้ข้ามาเจอถ้ำนี้ไอ้เหี้ยระเบิดที
ใจที่มีค่าและมีแล้ว
ระเบิดที มึงไม่ระเบิดสักทีวะมึงไม่ไอ้เหี้ยกวนส้นตีนจัด เออสวยโอ้ไม่โอ้ไม่ โอ้ไม่ โอ้ไม่ โอ้ไม่ไอ้ตากไม่ชอบสิ่งนี้มาเป็นดงเลย
ซิลเวอร์ฟิชอ่ะ
silverfish เหี้ยอะไรล่ะมึงกลัวแมงมุมไม่ใช่ล่ะ สรุปแล้วได้หมามาชั่วโมงนึงนะยังไม่ได้ตั้งชื่อให้หมาอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อย โอเคตรงนี้หมดอุ้ยตากสวยนะ
นอนแล้ว
ไอ้เหี้ยสวยว่ะอุปกรณ์สวยว่ะน้องแม่งทำบ้านสวยดูดิ
แน่นอนพี่
มีไฟแช็กไหมน้อง
มึงเรียกสวยอย่างนั้นอย่าเรียกสวยเถอะ
ไม่ก็สวยจริงเนี่ยถามมีไฟแช็กไหม
flint steel ครับไอ้ flint ต้องมาจากไหน
flint เอาจาก gravel
gravel andesite อะพี่
ไม่ใช่ gravel ปกติอะ
มันคืออะไรฮะ
กาเวล
gravel รู้จัก gravel ป่ะ
หน้าตาเป็นไง
กรวดอะกรวดกรวด
คล้ายๆคล้ายๆหินนะ อุ้ยอุ้ยร้อนแรง
กูว่ากูอยู่เซิร์ฟนี้เริ่มไม่ได้กูรู้สึกอยาก
เขาใช้ นี่ได้ไหมบอกว่า
เอ้ยตก
ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ teleport ได้สองรอบ
โหน้ำแม่งอย่างน่ากลัว น้ำแม่งอย่างน่ากลัวพูดตรงๆเลย ไอสัตว์ถ้าเป็น Ark Survival นะกูไม่เอานิ้วก้อยลงไปแตะด้วย
ตกลงไอ้ gravel นี่มันอยู่คือเป็นหน้าตาเป็นไงนะพี่
คล้ายๆหินแต่เวลาขุดแล้วจะมีเสียงแบบชุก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 อะ ไม่ใช่เสียงป๊อกป๊อกอะแต่เป็นเสียงชุกชุกชุกแทน
ป๊อกป๊อกมันเสียงไก่ไม่ใช่เหรอพี่
นี่มึงไม่ได้เล่นนานถึงขั้นว่ามึงจำ gravel ไม่ได้เลยวะ
กูอึ้ง เอาแล้วเตียง
กูหลับอยู่ตากูโอ้โหกล่าวหาคนหลับเหรอ
เตียง เตียง
มันทุบเตียงกูไอ้สัสเอ้ย ขอโทษ เจอ gravel
หน้าตาเป็นไงพี่
นี่ไงมึงลงมาดิ
ไหนพี่คุณให้ผมหน่อย
เนี่ย
อ๋อนี่คือ gravel ใช่ไหม ช่างแปลกใหม่เหลือเกิน
กูว่าไม่นะ
ช่างแปลกใหม่ กูว่ามึงอะแปลก ใหม่ด้วย
อ้าวผมไม่ได้ฟินเลยพี่หลอกผมมาพี่
มันต้องขุดไปเรื่อยๆ จนมันแตกเป็นฟินนะไม่แล้วถ้ำอยู่ไหนอะใต้น้ำไอ้ตา
มัน ใต้นะมันดูเป็นเคสแอนคลิปอะลงไปดู
ก็มันดูเป็นเคสมันคิดแต่มันไม่มี มันจะยังไงวะ
พี่ช่วยผมค้นหาฟินได้ไหมถ้าได้ผมบอกพี่ว่าถ้ำอยู่ไหน
มันอยู่ตรงนั้นแหละน้อง
แม่มึงก็ขอร้องด้วยเออ
องค์ทำอะไรองค์
ชื่อไม่ศักดิ์สิทธิ์ไป
โอเคพี่เจอแล้วโอ้ยไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่ดีมากๆ ไอสัตว์
โอ้โยโยโยตักขึ้นมาเร็วตักได้ฟินแล้วขึ้นมา ตัก ไอ้ตัก บอกแล้ว
ไอ้ทางจมน้ำตายโอ้ยใหญ่ว่ะ
เนื้อแกะ5 ชิ้น
ไอ้ยา ทำไมเยอะอย่างนี้ล่ะลูก
ก็มึงรู้ว่าทางเข้าอยู่ไหน
อ๋อ
มึงรู้ว่าทางเข้าอยู่ไหน
มันก็ยังจะเก่ง
นี่ไงตักต้องกลัว
ไหนวะ
อยู่ใกล้บ้านนี่เองแล้วไม่บอกตั้งแต่แรกกูก็ไปเดินหาตั้งไกล
บอกทำนาน
โอ้โห
ส่งนานเนี่ยอันนี้ก็ไม่เอานะนี่
เชี่ยโคตร
กูถามจริง
โคตรใหญ่
ตักมันมาแล้วไอ้ตัก โอ้ยมึงยิงซอมบี้ไปทำไม
ไอ้ทางเบ็ดซอมบี้วะ
มึงคาดหวังอะไรวะเมื่อก่อนกูเล่นไอ้โทกูเล่นไอ้โนต
มึงบ้าหรือเปล่าไอ้
ไอ้ทางมึงรีบช่วยน้องดี เร็วๆตายเดี๋ยวน้องตาย
ฮะ
เดี๋ยวน้องตายเร็วๆ
ไม่ต้องไปหามันดิ
เร็วมันยิงกันอยู่เนี่ยมันไอ้ตาคนไม่ใช่ไปทางแล้วไอ้เหี้ย
มึงก็ลงไปช่วยไปดิ
ไอ้ตาคือควายเอ้ยอะไรของ
ตอนจบแล้ว เราลงมาด้วยกันแล้ว
ไอ้ พี่มีนี่ให้ทอดเอาทอดไปด้วย
โอ้ ยตา ไอ้เหี้ย
ปะกรณ์ มึง
ตายอะ
เออ
สู้กูไม่ได้
ไปพี่กำลังไปช่วยน้องแป๊บนึงรอกันวิ่งไปก่อนไปก่อนวิ่งไปก่อน
แม่เอ้ย ลงไม่ตรงสักที
เฮ้ยเฮียตกใจหมดโอ้ของยังเยอะ เฮ้ยปกรณ์
อะไรพี่
ไอ้ dungeon
คืออะไรพี่
ดัน อ๋อตายจบกันไอ้เฮียไม่รู้จัก dungeon เหรอไอ้ตาก dungeon
จริงเหรอ
เออ dungeon
ครับ
อย่าเก็บของกูไม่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 มึงเก็บของกูไม่ได้ชิ้นเดียวนะ กูจะลงไปฆ่ามึงถึงตรงนู้นเลย
เหี้ย
อย่าเดินเกลียดของกูละกันตา
พี่เติร์กไอ้จิ๋วตาม
ขยายอาณาเขต
ถ้ากูรับแล้วดิน
อะไรนะ
ไอ้จิ๋วตามหลัง
กูหายไปอันหนึ่งนะ
หลังใคร
พี่เติร์กอะ
หลังกูก็เฮียแล้วไม่ใช่กู
อ้าว ไอ้สัตว์ไม่
กูแล้วกูแล้ว
ก็บอกอยู่ว่าตามหลังไม่ใช่
ไม่ใช่กูเมื่อกี้ มันไปตามใครไม่รู้
พี่เติร์กไง มันยังวิ่งตามหลังพี่เติร์ก
กู ก็เฮียแล้วกูปากทอดอยู่ไอ้ตัก
ก็มีพี่เติร์กอยู่ตรงนั้นคนเดียวมันจะใครอะ
ปะกรณ์บ้าล่ะมึงอย่างโง่
ปากรมันเพิ่งลงมา
มันเพิ่งตาย ก็มันเพิ่งตายแล้วมึงพามาทำเยี่ย
มันเพิ่งลงมา
ช่วยช่วย อย่ามา
ตอนหลังก็ต้องทดลองขี้แย่กูดิสัตว์
เรียบร้อยน้องพี่เคลียร์ละ
แล้วของใครเต็มกูเลย
ของประกรณ์
มาอย่าถ้าดินกูหายนะปะ
ไอ้ตามันเก็บของไปละ
ไม่ใช่ความผิดกูนะประกรณ์
ไอ้ตา
มึงทิ้งของเกะกะเองอะ
มึงอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะมึงสนใจ skeleton กัน
ไม่ใช่เหี้ย แป๊บกูไปหาแรงงานเถื่อนกูก่อน มีแถวนี้ป่าวะ
เฮ้ยจะตกลาวาไอ้เหี้ยไอ้เอาทอสกูไปวะ
skeleton ไงเหี้ยมันถือดาบอยู่
อ๋ออยู่นี่มันมี lapis ด้วย
ตาช่วยกูที
ลาก่อนไอ้แปดขารู้สึกมีความสุขมากเลยกับการที่มีถ้ำใหญ่ๆอย่างนี้ อยู่ข้างๆบ้าน เฮ้ยทุกคนเห็นตรงนี้ยังอ่ะ ไอ้ตาอยากได้มากเลยตอนเนี้ย
เออเห็น
ไม่แล้วมึงใช้ปะ
ใช้
อย่างเยอะ
ทำเหี้ยก็ไม่รู้
<laughs> ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ ไอ้ <coughs> เครื่องอะไรมึงอ่ะ
เอาที่รองน้ำอะนะ
เออ
ที่กองน้ำ
ที่รองน้ำ
อ๋อ
ไม่ใช่ที่กรองน้ำขออนุญาตไปเผาเหล็กก่อนนะครับในที่สุดกูจะได้ใช้เหล็กแล้ว
ไม่ไม่รู้
รีบไปใช้ ที่ขุดหินให้พังดีกว่ามี Enderman อยู่ในถ้ำด้วยอันนี้ไม่ใช่เรื่องดีกูเกลียดจังเลยการที่มึงมาเดินตอนที่กูกำลังทำงานเนี่ยฮะมาป้วนเปี้ยนอะไร ตกใจ เหี้ยไอ้สัสเลย แม่งตายหาแล้วมึง
อะไร
ไม่ต้องกูไม่มึงทำตามอำเภอใจหรอกกูว่าแล้วทำไมเงียบเงียบ ไป
I am your father
กลับบ้าน
เอ้ยเหี้ยหักหลังเหรอ
นี่ไงสัตว์นี่ไง นี่ไง นี่ไง
โคตรเหี้ยเลย
ข้าอยู่ที่สูงกว่า ลาก่อน
ฉันไม่รู้นะ แต่ฉันจะตามได้
ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึง
ฆ่าแก
ไม่ถึง
ดูวิธีดาบไปก็ได้ เอาดาบลงมึงก็ได้ อย่า
ไอ้ตาตาย
มึงก็ได้
ไอ้ตามันกะต่อยพี่เฮียมันกะเอาพี่ล่วง <laughs> ไม่ต่อยไม่ตก
ไอ้เหี้ยแม็กกูเห็นฟักทองในตัว
สงสารว่ะประกอบไอ้ตามันจะยึดบ้านนี้เป็นบ้านของมันคนเดียววะ
อะไรไม่เคยพูด
อม วาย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 มันมา
โอ้สติมันไม่ค่อยดี เอาเป็นว่าพี่ยังไม่ยุ่งกับน้องแล้วกันนะ
ไม่เดี๋ยวจะบอกว่าไม้ที่ใช้ปูพื้นเป็นไม้นี้นะ
มี pickaxe ไหม
กี่อันใช้
ไปตาเก็บไม้ที่ตกลงไปด้วย นี่เป็นไงสวยอะ
สวย
สวยยังไงก็สวย
งั้นพี่ช่วยชี้ทางผมกลับบ้านหน่อยพี่
แม่
ชี้ทางกลับบ้านมานี่มาเดี๋ยวพี่จะชี้ทางให้ไอ้หนุ่ม แกเดินมาไกลขนาดนี้เลยอย่างเงี้ย โอ้ยร้อนร้อน
นี่ก็ถึง
มันจุดไฟ มันจุดไฟเผากู ไอ้เหี้ยผู้เฒ่าจะบอกทางมันจุดไฟเผาเลย
แม่
มึงเคยเห็นในนี่ปะในหนังอะ <coughs> มองแม่น้ำ เดินตามลำธารไป ทางขวานะ เดินตามลำธารไปบ้านที่แกกำลังจะไปนั้นอยู่ไกลแสนไกลแกอาจจะถอดใจก่อนก็ได้
เดินกว่าเจ้าจะมา
แต่ขอ บอกไว้อย่างไม่ว่าเจ้าจะไปในรูปแบบใดไม่ว่าเจ้าจะวิ่งไปหรือเจ้าจะเดินไปแม้กระทั่งเจ้าจะคลานไปจะไปช้าหรือไปเร็วก็ขอให้ เดินต่อไป อย่าได้หยุด เข้าใจไหมถ้าเข้าใจแล้วก็พาเจ้าสี่ขาเจ้าไปได้แล้ว
ตกลงทางไหนนะพี่
แม่กูท้อเลย
ข้าอยู่มา100 กว่าปี ข้าขอตายตรงนี้
ตกลงทางไหนนะพี่
ทางที่เจ้าต้องเดินไปก็คือ ทางที่เจ้าหมาเจ้านั้นชี้หางไปไง ไม่หมามึงอยู่นี่ไปไหน หมามึงอยู่นี่เห็นทางที่หมาเจ้าชี้ไปไหม <coughs> ทางนั้นแหละไม่มึงไปไหน
แล้วทำไมมันมองทำไมมันตามทำไมมันตามพี่อะ
ไม่ได้ตามพี่สิดูแลหมาด้วยอุ้ยแล้วอยู่ดีมีเสียงเพลงเกมขึ้นมา เชสเคคนฟังคนดูอาจจะไม่ได้ยินนะแต่ว่า ถ้าเป็นผมเล่นอยู่ตอนนี้คือได้ยินเลยเป็นเพลงขึ้นอ่ะโอ้โหแล้วแบบพอพูดบอกทางไอ้เจ้าหนุ่มนี้เสร็จแล้ว เพลงขึ้นกูส่งไอ้ประกอบเคยสงสัยไหมแบบว่าไอ้ตัวประกอบแบบว่าผู้เฒ่าเงี้ยที่แบบคอยบอกทางถ้าสมมติว่าพอตอนที่เขาบอกทางพระเอกเสร็จแล้วมึงเคยสงสัยไหมว่าเขาทำอะไรต่อวะ
นอนพี่
ไปละเดี๋ยวผู้เฒ่าจะไปล่องเรือละ
ก่อน
ผมให้เลือกสองชื่อนะ
อือฮึ
สองในสี่
เฮ้ยน้องหัวีโต
ม ไม่เหรอพี่
โดแล้วดินเผากูทำไงอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นลูกค่อยๆกินค่อยไอ้เหี้ยกะโตเลยดิ
โอไก่ตั้งชื่อ คือว่าไอ้นี่มาตา มีสี่ชื่อให้เลือก
ไอ้เหี้ยประกรณ์กูต้องทำดินเผายังไงอ่ะ
มี กลัวไม่ฟังกูเลยนะว่าไอสัตว์ไม่ต้องมาถามกูได้ไง
สัตว์
ไปไกลเลย
งอนงอน
เผา
น้องงอน
เอาทุกเมกับดินเผาพี่เต๋อรู้เปล่าอ่ะ
ว่าไง
ดูโทรศัพท์หน่อยดิ
ไม่รู้อะไรประกอบมาว่ามาพี่รับฟังน้องอยู่
ไอ้เหี้ยไม่ฟัง
อ่า
ไม่ไอ้สัตว์
มีสี่ชื่อที่
กูถาม
แต่ละคน
กูถามพี่กูกูก็ได้ไอ้เหี้ย
เอาชื่อแบบผู้หญิงผู้หญิงหน่อยไหมล่ะชื่อหวานชื่อหวานใจชื่อหวานเจี๊ยบไหม
เอาเรียกก็ แต่มันเงียบ อย่าดิ
อีลำยองก็ได้อะ
อี โอ้โหแต่จะคิดชื่อดีๆ
โอเคโอเค
ชื่อเซร่าเลยอะ
เซล่าไอเพลงที่มึงร้องนะเซลาเซลาเซลาอะไรนั่นนะ
ใช่แล้วอันนี้เป็นเกียร์ไงพี่ SIA เกียร์ล่า
อืม เซียร่า
ได้ตักเออพี่มันยืนเฉยๆเนี่ยไหวไหมเนี่ยตักมึงทำอะไรเนี่ย
ไหวไหม
ตัก
ไอตามมันกำลังหาวิธีทำดินเผาอยู่
โอ้โห กูเห็นมึงมองหน้ากูตั้งนานเลยฮะ
ไอ้ถ้าสมมติว่าพี่ตีผึ้งนี่ผึ้งจะต่อยพี่ปะ
ไม่ต่อยพี่ลองดูครับมันจะเข้ามาแล้วก็เอา
มันต่อยกระป๋อง หาเรือก่อน กูทำต้องการเรือด่วน ไอ้เหี้ยเรืออยู่ไหน เหี้ยบินตามด้วย ยังบินตามอยู่เอาขี้แก่กูอ่ะ ไอ้เหี้ยพี่เจอสิ่งมีชีวิตที่ตลกที่สุดในโลกอะ
ผมฆ่าหมาของมันอีกตัวดีกว่าผมเอาหมาตัวด้วยดีกว่าเซร่าไอ้สัส
แล้วแต่
ก็เอาไปดิเนี่ยกูให้ไป7 อันเนี่ย
วีดอะไอ้เหี้ยแบบ วีดอะมีปะ
อ๋อข้าวไอ้สัสมึงก็บอกว่าข้าวดิมึงจะบอกว่าข้าวทำที่อะไร
ไม่
ว้าว กลับมาแล้วครับ
หมามันกินอะไรอะครับ กินหมูพี่
กินเนื้อซอมบี้ได้หมา
ถ้าหมาผมตายนะพี่
ไม่ตายไม่ตายเชื่อพี่เพราะพี่ให้หมากินละ
แล้วหมาพี่อยู่ไหนอะ
ใครกินคุกกี้หน่อย
หมาพี่อยู่ในบ้านนะไม่แต่หมาพี่ที่อยู่ในบ้านนี้ยังไม่ได้ให้กินเนื้อซอมบี้นะแต่ว่าที่ผ่านมาที่เล่นเกมเนี่ยเออก็ให้มันกินเนื้อซอมบี้ไปตลอดสัก2-3 วันนะมันก็ไม่อยู่ละ
แม่
หมาผม
<laughs> หยอกหยอกหยอกกินได้จริงกินได้จริง
เลี้ยงจิ้งจอกได้ปะครับ
จิ้งจอกตอนนี้เขายังอัปเดตเลี้ยงไม่ได้ยังเลี้ยงไม่ได้อยู่
แต่ว่าเราน่าจะได้ใช่ไหมพี่ในอนาคต
คิดว่าน่าจะได้นะ
ไม่น่า ใคร
มันต้องได้แหละ
มีพลั่วไหมพลั่ว
เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลยยกเว้นขโมยของ ไม่รู้เหมือนกันดิ คืออะไรก็ได้อะคราวหน้าถ้าตัว
พูดผิด จอบ จอบอะ กูอยากได้จอบ
มึงอยากได้เลยนะ
จอบ
แล้วมึงขอพูดว่า มึงจะขอทำพ่อมึงเหรอ มึงขอทำไมเนี่ยพ่อ
อยากได้จอบ ขอโทษ
ขอ
อยากได้จอบ จอบ จอบไอ้สัสจอบพี่แอกมันเป็นเหี้ยอะไร
ตอบอันใดวะ
มึงไม่รู้จักจอบเหรอ
มึงอธิบายลักษณะมาดิ
จอบอะ ไอ้เหี้ยที่เอาไว้ทำฟาร์มอะแยกออกไประหว่างเสียมกับจอบอะ
กูเรียนแยกออกเสียมก็ไอ้ซ่อมไงเสียมอ่ะ
กะเหี้ยสมบูรณ์ดินไอ้สัส อันนั้นค่าสร้าง
ก็ไว้กินข้าวไม่ใช่เหรอเอาว่าตีกูทำไมเนี่ยไอ้ห่า
เฮ้ยใครยิงกู เอาใครยิงกู
เกียวตัน
ตรงกูจะเอาประตูเหล็กหรือประตูไม้เนี่ยพี่
ประตูไม้ประตูไม้
ไม่ชอบตัวเหล็กเหรอครับ
ก็แบบเสียบสู้กูไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว
สวยงามหมา อะไรล่ะ แม่งยิงข้ามหน้าต่างเลย อุ้ย นี่ไง
ว้ายไปกลับมาเรีย
ชิบหาย ชิบหาย
การที่เทพเจ้ามันลงทัน
เอาอีกแล้ว
การที่เทพเจ้ามันลง
ดี
เทียมเหี้ยจะตายแล้ว
ทัน พูดอะไรเนี่ย
จอบเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงทำให้ จอบ
เมล็ดกูอะ
อ้าวนี่ได้ละ มึงเรียกใหม่มันไม่ใช่จอบ
จอ
ออกจอบ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแล้วเมล็ดกูอะ
กูจะรู้กับมึงไหมล่ะ
เมล็ดกู
ไม่รู้เว้ย
กูไม่ได้
ไม่ต้องมองหน้ากูทำไมกูไม่ได้เอาไป
จอบกูอยู่ไหน ปกรณ์เมล็ดกูอะ
มึงจะเอาเมล็ดไปทำหาทำพระแสงอะไรล่ะอีกหาย
มึงดูในตัวดีดีไว้
มึงบ้าหรือเปล่ากูจะเอาไปทำไม
เมล็ดกู
กูไม่ใช่ไก่เอาไปแคะนะเว้ยไอ้ห่า
ปกรณ์ไอ้เหี้ยมึงตีมึงก็รับผิดชอบด้วยดี พี่เติร์กเมล็ดอะเมล็ดกูอยู่ไหน
เมล็ดมึงตรงไหนวะ
เมล็ดกู
มึงดูในกล่องนี้39อันเนี่ยไอ้ที่มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ตา
นั่นแหละปกรณ์มึงอะคนละ
39ในกล่องนี้เนี่ย โอ้โหไอ้ตากล่องนี้
กล้องไหนไอ้เหี้ย พี่เติร์กดูดีมีเมล็ด39อันเด้อ
ไม่เห็น
มีแค่เหี้ย
กล่องขวาสุดอะ
มึงจะขวาสุดได้มันเชื่อมาทั้งสองกล่องไอ้เหี้ย
ไม่แล้วจอบเนี่ยมึงจะเอาไหมเนี่ย
เอาไหน
เออนี่ไงมึงก็หยิบไปดิ
ไม่ประกรณ์แล้วเมล็ดกูว่า
เออก็ไหนกล่องวะ
เอาไอ้เหี้ยดิ
ไหนกล่อง
พี่เติร์กเปิดในตัวดูในตัวดีมีเมล็ดปะ
ไม่มีดูแล้ว
ประกรณ์มึงอ่ะมึงดูในตัวยัง
เอามาไปแล้วกล่องทำไมใครมันทุบกล่องเนี่ย
ไม่รู้ดิ
มึงไอ้เหี้ยจะใครไอ้สัส
มึงเหี้ยอะไรล่ะกูถือดาบอยู่ไอ้ตากูบ้ากูจะขุดยังไงไอ้ชิบหาย
พี่เติร์ก ไม่เนียนเลยพี่เติร์กกูเห็นต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้
ไม่รู้ดิก็มันมีคนสะเพร่าทำหล่นเอาไว้กูก็เก็บไว้
โอ้ยกู
เออมึงถือของไม่ดีอะตาคือมึงก็โทษคน
นี่ความผิดกูเนี่ย
เออ
อื่นเขาอะทำ
ใช่มึงถือของไม่ดีมึงก็โทษคนอื่นเขา
ไม่ประกร ณ์มึงหุบปากเลยมึงกับตัวการเลยไอ้เหี้ย
ตัวการอะไรของมึงไอ้ตามึงไหวหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยประกรณ์แล้วหมามึงกัดกูไอ้สัส
กูอยู่ของกูดีๆ
นี่ไงอย่าไปด่ามาก่อนแล้วโดนเซราอะไร
เทพเขาพิโรธตามึงจะปล่อยให้เทพเขาพิโรธอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยสิ่ง
ประกรณ์ถ้ามึงไม่อยากให้หมามึงตายสั่งมันนั่ง ประกรณ์ถ้ามึงไม่อยากให้หมา
เสียร่าง
ประกอบ
มึงตาย
อยู่ไหนวะ
มึง
สั่งหมามึงนั่ง
รีบมาช่วยหมาหมามึงจะหายใจไม่ออกอะ
ขึ้นมาเซล่า
ถ้าหมามึงกัดกูอีกทีกูว่ามันตายแน่
ถ้ามึงฆ่าหมาคนนะตัก
ก็ถ้าหมามึงฆ่ากูนะ
ตามายืนกลางบ้านทำไม
ไม่รู้ กูบอกแค่นี้มาก่อนหมามึงตายได้ทีเดียวแต่กูตายได้เรื่อยๆ
น้องแมงมุมครับ มาห้ามน้องสองคน
ถ้าหมากูตายเมื่อไหร่นะตา
ถ้ากูตายเมื่อไหร่มาหมามึงอะ
กูว่าทางเดียวที่มึงจะหลุดพ้นจาก วัฏจักรนั้นได้คือต้องกดออกจากเกมว่ะ
หมามึงได้ไปแบบสักสารแน่เฮีย
ไม่ต้องพูดเยอะ
ถ้ามึงพูดถึงหมากูเลวร้ายอีกรอบไม่ใช่แค่มึงแล้วอะกูว่าบ้านที่ก่อสร้างมาคงต้องพังว่ะ
พระเจ้า เติร์กจะจัดการเรื่องนี้เอง
ไม่ต้องห่วงกูมี พี่เตยอยากกูเกี่ยวข้าวอยู่กูไปเก็บของกูโดดน้ำฆ่าตัวตายดีกว่าไอ้เหี้ย เนี่ยดูดิไอ้สัตว์ขนาดกูเหยียบเพจอะเพจมันยังไม่เปิดให้กูเลยไอ้เหี้ย พี่เตยเร็ว
เซิร์ฟนี้ไปต้อนรับพวกหัวรุนแรงจากพวกเจ้า จงคืนดีกัน เมื่อก่อนทำอะไร
อะไรวะเนี่ย
เรา
มันเกิดอะไรขึ้นพี่
ทำอะไร เซิร์ฟนี้เขามีพระเจ้าคอยมองอยู่
แมงมุมเหี้ยที่แม่
ฮาราโหมด เขาเรียกฮาราโหมด ฮาราโหมด พวกเจ้าสองคนจะต้องคืนดีกันไม่งั้นพวกเจ้าจะไม่ได้ออกจากที่นี่
เฮ้ยกูถามจริง ไอสัตว์
คืนดีกันดิ มึงคืนดีกันดิ ทำอะไรได้ปะ
เออคืนนี้กันดีกว่าตักมึงมองกำแพงเลยนะ มองกำแพงมองกำแพงเลยคิดมุมดิ
แต่ฉันเป็นสักขีพยาน
แม่
คิดมุมไปตัก
เออ
เมื่อก่อนมันจะเซ็ตหยอดน้องเหรอ
อะไรพี่
ไม่ไอ้เหี้ยละกล่องนี้ใครเอาไปอ่ะ
ไม่ใช่ตาย
เอาของกูนี่หว่าไอ้เหี้ยกูเอาไป
กูรู้คนร้ายละ
ไอสัตว์ก็มันเด้งมาโดนตัวกู มึงโทษกูใช่ไหมดีไหมได้ เอาคืนไปเอาคืนไป
ป้ายชื่อโทรจากไหนนะครับมีใครรู้ไหม
เอาสิทธิของมึงคืนไป จะไว้ในตาเมื่อกี้ตาเพิ่งด่าเจ้าของมึงก็เกี่ยวที่ part หน้ากูจะมาทำไร่นา
แมงมุมแม่งกวนไอ้เหี้ยกูเกี่ยวไม่ได้กูจะตายแล้ว
ไม่มึงจะตายเพราะทำคราวหน้า
ต้องรอข้าว
แล้วสำหรับคลิป Minecraft ในซีรีส์ Survival EP 1 ของเรานะครับก็ต้องขอจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็
เอ้ยไม่ให้จบ ไม่ให้จบ
Subscribe ด้วยนะครับผมก็ใครที่คิดถึงเกมนี้นะพวกเราก็กลับมาเล่นกันแล้วนะครับผมก็ อันที่จริงพวกเรานี่ก็โรคจิตเหมือนกันนะเกมเฮี้ยนี่เป็นเกมที่แบบดีที่สุดเลยนะเท่าที่ทำมานะแต่พวกเราก็ไม่เล่นกัน นะก็สำหรับวันนี้ก็ ต้องลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ ใช่อย่าลืมตั้งชื่อหมาให้ผมด้วยนะคือตอนนี้ประกรณ์เขาตั้งชื่อให้หมาเขาไปแล้วแต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยว part นี้จะปล่อยให้ท่านผู้ชมตั้งชื่อไปก่อนนะครับผมแล้วก็คราวหน้าเป็นยังไงก็อย่าลืมมาติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอ้ยขอไปปิดคลิปด้วย
มาดิ
นึง
ใช่ท่านผู้ชมอย่าลืมแชร์นะอย่าลืมแชร์เลยสิ่งสำคัญนะครับแชร์ไปให้เพื่อนดูนะครับผมแชร์ไปให้เพื่อนทุกๆคนทุกพี่ทุกพี่น้องทุกคนดูนะครับแชร์ไปให้ญาติๆดูด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ตอนมึงช้าอย่างงี้กูปิดแล้วนะ
เฮ้ยปิดด้วย
สวัสดีครับ
โอ้โหเฮีย